มา สามอ้าวทำไมพิมพ์ไม่ติดอ๋อ สาม สอง หนึ่ง แป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง มาเริ่มเอ้ยแล้วทำไมเลขหนึ่งหายเออช่างมันเถอะ เฮ้ยโยปัสสับแมนไม่มีกฎนะจ๊ะ
เก็บ
ลืมบอกโอเค
กดดักดักกดดักดัก
จากด้วยนะ
โอ้ย
มันง่ายไปไหมอ่ะโอ้ปล่อยปล่อยดีกว่าปล่อยดีกว่า
โอ้ยดูตัวไหนกิ้วมึงขนาดนี้ เกินไปวะ
ง่ายไปเดี๋ยวจบง่ายจบง่ายไปเดี๋ยวจบง่ายไป
ได้
โอ้ยโอ้ยขอโทษ โอ้จบง่ายไปอีกแล้วอ่ะ ทำไงดีวะ
อ่ะ
เพื่อน ไม่ตึงเครียดนะเพื่อนนะ
ไม่ตึง
ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึงอ้าวหนึ่ง
อย่าอย่าอย่าเราเล่นสายฝนแล้วกัน
ทำไมเราเขียนเลข
ฝนมังกร
ทำไมเราเขียนเลขไม่ได้อะทำไมเราเขียนเลขไม่ได้
ไม่ต้องเขียนไว้อย่างนี้
สอง
ไม่ได้
โอ้โหคดีนี้เขียนไม่ได้เอาง่ายๆนะ จบไหม
เออมาสามสองหนึ่งเริ่มมา มา ความจริงเราเซียนเราเพิ่งเล่นได้ตั้งแต่ฝนน้ำแข็งอะ แต่ว่าตอนนี้คือเราไม่ได้เล่นเรื่องไงฝนน้ำแข็ง
เอ็งไปเอาเอ็งไปหยิบก็ได้นะ แต่มันเรานี่นี่มัน
โอ้ย
ปกคลิปแบบนี้ไปแล้ว กลุ่มเราเป็นไรวะนักหนาทำไมเรารู้สึกทำอะไรเองไม่ได้เลยวะ ไรเทียมทาน
เนี่ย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 
ไรเทียมทานไรเทียมทาน ไรเทียมทาน เอาจริงได้ยังนี่ปอนเอาจริงได้ยังปอน
สงสารมากเลย นะ
เราถามเองว่าเองอะเอาจริงได้ยัง
เอาจริงได้แล้ว
เรารู้เองอ่อนให้อยู่เองอ่อนให้อยู่เรารู้
ไม่
เองอ่อนให้คนตาบอด แต่ตอนนี้เรายังไม่ตาบอดเลย
เฮ้ยจอมันเปิดโอกาสให้เองไงนี่แล้ว มันหาว่าเฮ้ยไอ้นี่เป็นโอกาสสำคัญ
นี่มันเป็นครั้งสำคัญไงการสู้แบบอาทิตย์พอไม่อาทิตย์ดับจังเลยดับจัง เอามาเร็วมาเร็วเรียกพอๆแล้ว โอ้ยกระโดดไม่ขึ้นอ่ะอาจจะขึ้นได้ มาเลยมาเลย ดาบซุยๆแม่งก็เอาแรงเอาเรื่องนะ
แรงดิโอ
โอ้ยเรามีแค่บุญนักๆเลยจบเลย
้
ขอโทษนะ ไม่ได้ลง
อ่ะ3 2 1 go
โก้เริ่มอ่ะ ให้มันได้อย่างนี้สิ ไม่ถึงวะไม่มันว่าไวเกินไป
ยังไม่ตายใจเย็น โอ้ยค่ะ
โดยเรากด
กด ไม่ใช้ของเสริม
จะกด skill เลยเราจะกดอ่ะใช่เหรอโอ้โหเกินอ่อนให้เราเกินเพื่อนเราบอกเอาจริงเอาจริง
จริงๆเอาจริงจริงๆแต่แค่ไม่ใช่ของเสริมอะแต่ว่าฝีมือเอาจริง
เองใส่ของเสริมเว้ยเดี๋ยวมันหาว่าเองอ่ะเลือดน้อยเลือดอันนี้กว่าเราเว้ย ใส่ก่อนใส่ก่อน
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
ใส่เราขึ้นไปอย่างเดียวอ่ะถ้าเราก็ไม่เอาจริงเอา
อ่าโอเคโอเค
เราไม่เอาจริงกับคนที่ไม่เอาจริงกับเราด้วย เอาไปฝั่งนู้นใหม่เอาเล่นต่อ
ไม่พอ เอ็งได้คอมโบมาจากไหนดิ
ไม่รู้คิดเองเราทำมั่วๆแล้วมันไปฆ่าคนได้ แล้วเราก็ไปดัดแปลงมาจากนี้ด้วยเราแค่เอาสอง combo มารวมกันอะ ง่ายไหม เราแค่เอา combo superhuman บวกกับไอ้ combo เนี่ย combo ฟองแค่นั้น
เฮ้ย คอมโบโหดจริงนะ
ใช้ได้เลยแหละ
เฮ้ยคอมโบโคตรโหดเลย
เอาจริงนะ อุ้ย skill
เออโอเค
reload ยังไม่เสร็จ อันนี้เราไม่ได้อ่อนนะอันนี้เราไม่ได้อ่อน skill มัน reload ไม่เสร็จจริง
เขาก็เคยเป็น
กดไปแล้วอ่ะ มันจะมาทำไมว่า skill มันยังรีไม่เสร็จเลย นี่แบบไอ้กูไม่มองอ่ะไม่ค่อยมองอ่ะง่ายๆเราเป็นเด็กไม่ค่อยมอง ไม่ค่อยดูอ่ะ โดน เออ จบสามตา สักทีเราไม่โม้แล้วตาสุดท้ายจะกูตาย